เป็นยังไงบ้างคะ feedback ดีนะเออ
ก็ดีใจครับต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ชอบในซีรีส์แล้วก็ติดตามครับขอบคุณมากๆเลย
ใช่ ก็ เหมือนกันครับดีใจ happy ที่สุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ให้การตอบรับที่ค่อนข้างดีกับผลงานใช่ครับ
เราอ่านคอมเมนต์ตลอดเวลาที่แบบเออ
อ่านตลอดครับอ่านตลอด
เออ
ก็จะโดนแบบไหนไหนบอกว่าจะไม่วีนแล้ววีนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นคุณเขาจะเป็นเจ้าพ่อวีน
ใช่ ชอบอ่านแซวตามที่ทุกคนชอบลงแบบลงโพสต์แล้วก็เม้นแซวอะไรเงี้ยครับผมน่ารักดี
เออ เออไม่ตอนแรกที่เราคิดไหมว่าแบบเฮ้ย feedback จะแบบมาดีขนาดนี้
ก็ไม่ได้คิดแต่ว่าก็แอบคาดหวังเล็กๆว่าแบบเราทำเต็มที่อยากให้ทุกคนชอบ
เออ
ใช่เหมือนกันครับ ก็แค่แบบรู้สึกว่าแค่อยากให้ทุกคนดูผลงานชิ้นนี้เราชอบ ใช่แต่พอกระแสตอบรับมันก็ค่อนข้างที่จะดีก็เลยรู้สึกว่า ดีใจครับผมในฐานะคนทำงานก็ happy ที่ทุกคนชอบ
ซึ่งมีหลายฉากที่คนตัดมา
อ่าครับมีฉากไหนครับ
เป็นพิเศษ
เออมีหลายฉาก เออ react กันเป็นยังไงคะบางฉากที่แฟนๆตัดมาเยอะๆพี่ก็ไม่อยากพูดนะ
<laughs> นั่นแหละครับ มันก็ มันก็เขินๆแหละครับ
ใช่ มีทั้งเขินทั้งขำเอ็นดูด้วยเพราะว่าบางอันเขา
อ่า
อ่า
ก็ edit ไป way แบบตลกเลยก็น่ารักดีใช่
เออ พอแฟนๆแซวเขาแบบว่าพอได้ไปอ่านที่เขาแซวเรา
สนุกดีครับสนุกดีก็เรา
น่ารัก
รู้สึกว่าแบบเราก็ดีใจเราก็หายเหนื่อยที่แบบทุกๆคนแบบมีอารมณ์ร่วมกับในแต่ละซีนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนกันคืออย่างบางซีนนี่คือเท่าที่เห็นคือบางทีในซีรีส์เป็น mood หนึ่งแต่เอาไปตัดเป็นอีก
อืม
mood หนึ่ง
ใช่
ก็คือน่ารักไปอีกแบบเลย ใช่ชอบดูมากครับชอบนั่งดูที่แฟนไป edit
อ่า
ใช่
ซึ่งโดยปกติแบบ พี่อู๋วีนแบบนี้ไหมเป็นคนที่วีนแบบนี้ไหม
อาจจะไม่ขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าถ้าเกิดวีนขนาดคุณเขานี่อยู่ด้วยไม่ได้นะครับ
ไม่วีน ใช่
คุณเขานี่เกินเลย
คือถ้าเอาชีวิตจริงไม่ได้
ใช่คุณเขานี่คือเหมือนคนไม่กินน้ำตาลมา5 วัน
ใช่จะสวิงนิดนึง
สวิงสุดๆเลยแหละ
เพราะด้วยความที่เหมือนแบบเขามีอะไรติดอยู่ในใจเขาไงมันเลยแบบเขาทะเลาะกับตัวเองอยู่
ไม่ได้แก้ตัวใช่ไหมไม่ได้แก้ตัวใช่ไหมไม่ได้แก้ตัวให้ใช่ไหม
ไม่ไม่ โอเคอ่ะ
ก็วีนจริงๆแต่ก็มีเหตุผลแหละที่วีนใช่จริงๆเขาก็เป็นคนชอบ take care นะถ้าดูดี
แต่หลังจากนี้ไม่มีแล้ว
ๆหรือเปล่า
น่ารักแล้ว
เขาพูดทุก EP เลยนะครับ
กี่โมง กี่โมง
เขาพูดแบบนี้ทุก
น่ารักแล้วน่ารักเออ
EP เลย น่ารักเหอะไม่ใช่น่ารักแล้ว
แปลว่าเราก็มีอารมณ์ที่แบบอะไรขนาดนั้น
อ่าใช่
ถ้าเจอคนวีนขนาดนี้ค่ะ
ขอจับเข่าคุยด้วยเลย1 ชั่วโมง นั่งหาเหตุผลกันตรงกลางว่าทำไม
ปรับความเข้าใจกันไปเลย
เรามาพูดกันดีๆเถอะนะครับ เราจะไม่วีนกันแบบนี้ เพราะว่าเขาก็เดาอารมณ์ยากมากเดินไปเดี๋ยวก็คุยดีกับเราสักพักหนึ่งอีก5 นาทีอ้าววีนแล้ว
อ่าใช่
งง
จะเป็นแบบนั้นไป
แต่ถ้าเจอคนแบบนี้ก็คือจับเขาคุยไม่ถึงขนาดแบบเออไปเถอะไปไหนก็ไปเถอะ
จับเข่าคุย
ก็ไม่แน่นะ
เอ้ยแต่ว่ามันยังมี moment ที่เขาก็ดีไงเรารู้สึกว่าเขาอะเป็นห่วงเรา แต่ทำไมต้องชอบวีนก็เลยรู้สึกว่ามาคุยกันหน่อยมาเหตุผลที่วีนคืออะไร
อ่ะแล้วเขานะคะทุกคนสงสารเขาหมด
อ่าครับ
สงสารน้องหน้าตาน่าสงสารขนาดนี้เธออะไรขนาดนั้นนะ
โอ้โหก็คุณเขาเขาเสียพ่อไปนะ เขาก็เลยแบบต้อง
ศิวัตร
ไม่ขุนเขาด้วยไงทั้งคู่อะเสียพ่อไป
คุณเขาอ๋ออ่ะ อ๋อใช่เออเอออ่ะ
แล้ว คือเขามีปมกับเมืองนั้นแหละเขาเลยแบบไม่สามารถให้ใครเข้ามาได้
อืม
ก็ต้องปกป้องไว้ตามคำสั่งพ่อ
ใช่
สงสารเขาเลยเหรอเห็นหน้าเขาไม่สงสารเขาเลยเหรอ
ก็สงสารนี่คือสงสารแล้วนะ
สงสารแหละ
อะไรนะ
นี่สงสารแล้วไม่เห็นว่าตอนที่เขาออกไปแล้วเขาแบบจะไม่อยู่ที่นี่แล้วเราก็ไม่ยอมสุดท้ายก็
อะอย่างถ้าเป็นอู๋อะพอตอนที่แบบเขาฉากแล้วแบบเขาทำหน้าน่าสงสารขนาดนั้นอะ แต่เราต้องวีไง
เราก็ต้อง เราก็ต้องวีนเพราะว่าเราต้องอยู่ใน objective ของคุณเขาไง คือสงสารไหมก็สงสารแต่ว่ามันก็ต้องเราไม่มีทางเลือกครับ คุณเขาไม่มีทางเลือกครับ
คือคุณเขาไม่มีทางเลือกแต่พี่อู๋มีไง
ใช่
เขามีทางเลือกเขาไม่วีนได้ <laughs> แต่ก็เข้าใจเขาไง
เขาไม่วีนได้น้องบอก
หมายถึงใคร คุณเขาอ่ะ
คุณเขาเขาจะไม่วีนก็ได้จริงๆแล้วว่า
ไม่ได้ใช่ไหมในบท
แต่บ้านนี้เขาชอบเก็บความลับเขาชอบมีอะไรไม่บอกชอบแสดงออกกันเลยทีเดียว
บอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่แฟนๆถามมาเพราะว่าในแต่ละตอนจะต้องมีแบบ เสื้อผ้าที่มันหายไปตลอด
ครับ
ตอนถ่ายคือต้องฟิตขนาดไหนอะ
โอ้โห
ใครต้องฟิตกว่ากัน
ก็ออกกำลังกายเยอะพอสมควรเลยครับช่วงนั้นก็เต็มที่ก็เตรียมตัวมา แบบเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ใช่เหมือนกันก็เห็น
อย่างที่ทุกคนเห็นเลย
ต้องลดไหมคะ
ก็มีลดมีเพิ่มด้วย พยายามลดไขมันออกแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อเข้าไป
ครับผมเหมือนกันก็พยายามเพิ่มกล้ามเนื้อครับผมพยายามกินให้เยอะปกติผมเป็นคนกินน้อยไงก็ต้องรู้สึกว่าแบบจะได้ตัวโตขึ้นด้วยจะได้แบบเออออกกล้องมาแล้วมันโอเค
เขาต้องบอกไหมคะว่าเราจะต้องแบบ หุ่นขนาดไหน
โทษนะ
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ฟิตขนาดนั้น
มีกดดันเลยใช่
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
คือแล้วแต่เราเลยครับ แค่แบบอย่าให้มัน อย่าให้มันแบบอยากเห็นตัวเองแบบไหนก็คือเอามาแบบนั้นแหละ
คือเขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยจะต้องแบบซิกแพคมาแปดแพคมาอะไรไม่ได้บอก
แต่ว่าก็แค่มีบอกว่าแบบจะมีซีนถอดเสื้อนะเตรียมตัวมาให้ดีนะก็แค่นั้นใช่ใช่จะเป็น
แจ้งให้ทราบไว้
เขาบอกล่วงหน้ากี่วัน
ก็ น่าจะหลักสองอาทิตย์ประมาณนี้ครับ 2 อาทิตย์
อ๋อ 2-3 อุ้ยแล้วทันเหรอ
เราก็เตรียมรอไว้เลยสิครับ
ใช่ก็เตรียมเราไว้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อน
เผื่อๆ
อ่ะแปลว่าตอนนี้ก็ได้
บอก
ไม่ได้ ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายแล้วไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ก็ตอนคือ ก็ถ้าจะโชว์เราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุด
แล้วตอนนี้อ่ะตอนนี้ยังได้พอได้ไหม
ตอนนี้ก็ถ้ามีถ่ายก็ได้
ไม่เอาไม่ฟังพี่อู๋ก่อนยังได้ไหม
ก็ได้ถ้าทุกคนแบบแต่ว่าอาจจะต้องแบบไอ้นี่ไงหมายถึงว่าเขาก็เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วก็คิดว่าแบบพี่อู๋ถ้าบอกเขาไปไอ้นี่อยู่แล้วเย็นนี้กลับไปตีเทนนิสเลย
ได้เลยเหรอ ได้เลยเหรอ
<laughs> ก็อาจจะต้องแบบเขาเป็นคนชอบออกกำลังกายอย่างที่บอกไงเป็น productive มากเลยถ้ารู้ก็คือแบบ
ต้องมีแข่งกันไหมต้องมีแข่งกันไหม
แข่ง
แข่งหมายถึงว่าหุ่นอ่ะ
ผมไม่มีเลยไม่ได้แข่งกับใครเลยครับ
ต้องกินน้อยลงกว่ากินมากขึ้นใช่คนหนึงต้องกินน้อยลงคนหนึงต้องกินมากขึ้น
แข่งกับตัวเองก็ยากแล้ว
ก็คือไม่มีความชอบกันเลยว่าคนหนึ่งกินน้อยคนหนึ่ง
ใช่เพราะองศาเป็นคนที่กินน้อยมากแล้วอู๋เป็นคนที่ชอบกินกินเยอะมากพออู๋ต้องลดกินองศาต้องเพิ่มกิน
ใช่ ต้องเพิ่มกิน ใช่
ยากเหมือนกันเนาะ
ยากสำหรับคนกินน้อยแต่ก็โอเค happy เห็นผลลัพธ์ก็โอเค
เพราะช่วงนี้ก็คือต้องอยู่เจอกันแทบทุกวัน
ใช่ก็เจอกันบ่อย
ใช่
โดยปกติสนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่แล้วครับเพราะว่า
ใช่เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันมาอยู่ สังกัดเดียวกันมากี่ปีอะ
หลายปีแล้วนะ
5-6 ปี
เราเจอกันที่บ้านพี่เอบ่อยอยู่แล้วครับ
ใช่ ใช่ทำงานด้วยกันก็เคยมีโปรเจกต์เพลงด้วยกันก็มีใช่
อ่า
แล้วก็เลยรู้สึกว่ายิ่งทำงานด้วยกันก็ยิ่งสนิทขึ้น
มีบอกไหมว่าเอ้ยพี่อู๋อันนี้แบบ เราแบบเออไม่ชอบเขาหรือชอบเขาอะไรอ่ะไม่ใส่ใจคอ
ไม่หรอกคือแค่รู้สึกว่าคือเราก็รู้ว่าแบบ
มีต้องปรับ กัน
คิดว่าไม่ได้มีปรับอะไรกันเยอะเราแค่คุยกัน
ก็พยายามเรียนรู้ใช่พยายามเรียนรู้กันมากกว่าว่าอยู่ด้วยกันแล้วแบบ
มันเหมือน คุยกันแล้วมันก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
ใช่
ปกติพี่อู๋เป็นคนยังไงอะ
เขาว่าคนนิ่งๆสุขุมแบบนี้แต่จริงๆเขาตลกนะแบบ
จริงเหรอ ตลก
ตลก เออตลก ไม่รู้ทุกคนจะได้เห็นไหมแต่ ก็นั่นแหละคือเขาก็เป็นคนเป็นผู้ใหญ่อะเป็นคนนิ่งๆสุขุมมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากใช่แต่ว่าอย่างที่บอกตลกนะถ้าเห็น
ผู้ใหญ่เลยเหรอ
moment ตลกนี่ก็ เอาเรื่องอยู่นะ
ตลกยังไงอ่ะ
ตลกหน้าตายเคยเห็นไหมครับ
ไม่รู้ก็สบายๆมากกว่าแบบไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็สบาย
เห็นคนคอมเมนต์เหมือนกัน
แล้วองศาเป็นคนแบบไหน
ๆองศาก็จะเป็นคนที่ขี้สงสัยมีอะไรก็จะแบบถามตลอด
ชอบถูกทำอะไร
ซึ่งหนูจำไหม
อะไรบางคำถามอะไรที่เรารู้สึกว่าถามทำไมเนี่ย
ถามทำไมเหรอเรามีแปลกใจมากกว่าว่าองศาเพิ่งรู้จักปูม้าไม่นานมานี้
อะไรนะ
องศาเพิ่งรู้จักปูม้าไม่นานมานี้
คือล่าสุดเราไปเที่ยวทะเลกันมาครับผมแล้วแบบเออมันก็มี vlog ที่เราถ่ายมาแล้วคือเหมือนตอนนั้นพี่อู๋พูดว่าแบบว่าเดี๋ยวจะได้กินปูม้าแล้วผมถามว่าปูม้าคืออะไรนะ แล้วพี่อู๋
ปูม้าเอ้ยองศาคิดว่าปูม้าคือปูที่อยู่ในส้มตำแบบปูดำอะครับ
เอาเหรอ
ใช่เพราะผมเคยได้ยินคำว่าส้มตำปูม้าแล้วผมเข้าใจว่าส้มตำปูม้าแหละคือส้มตำปูปลาร้าก็เลยเข้าใจว่าปูม้ามันต้องเป็นตัวเล็กๆเขาจะเอามาเผากันทำไมวะ ตอนนั้น
เพิ่งมารู้
ใช่อ๋อปูม้ามันคือปูใหญ่ที่เรากิน ใช่
ครับ
สบายไหมสบายอยู่นะ
สบาย
เซอร์ไพรส์ reaction เขาแบบฮะจริงปะเนี่ย
มีอะไรอีกไหมที่แบบว่า น้องเพิ่งเรียนรู้
ไม่รู้อ่ะก็คือเวลาน้องถามมาผมก็ตอบไปเรื่อยๆก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็ตอบไปเรื่อยๆอะไรรู้เราก็ตอบ
ก็คือถ้า เราว่าจริงๆคือน้องถามได้ทุกอย่างแหละถ้ารู้ก็ตอบดูแลดีไหม
ใช่ครับใช่
ดีโอ้โหอยากให้ทุกคนไปดู vlog มากเลยอะที่ไปเที่ยวทะเลอะยิ่งผมชอบถามเขาเรื่องอาหารมาก
ใช่ใช่แล้วอาหารผมชอบ
พี่อู๋เนี่ยเป็นคนที่เซียนเกี่ยวกับอาหารมากผมพูดเลยทุกอย่างที่ผมอยากรู้เกี่ยวกับอาหารผมได้รับรู้ข้อมูลหมด อย่างละเอียดด้วย
ก็คือบอกอะไร แต่ดูอู๋ก็ไม่ พวกเธอน่าจะสายใจ
อูชอบกินไงครับ ใช่อูชอบกิน
แล้วเราจะใช่ แต่เขามีไอ้นี่นะเวลาเขาไปต่างประเทศเขาก็เป็นพวกแบบ เขาคิด
ไปชิม
ชอบคิดแทน
ชอบคิด plan
มีไหมที่จะไปเที่ยวด้วยกัน
ก็มีนะคืออย่างเวลาแบบเรานึกว่าเราอยากกินอะไรเราอยากทำอะไรเขาก็จะมีเหมือนไอเดียในหัวเขาว่าแบบลองอันนู้นไหมลองอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเออดีครับผมเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยชอบแบบเป็น lead ด้านความคิดเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนมีเขาช่วยคิดให้ก็ดี
รอนะ ยอมรอนะว่าจะไปเที่ยวไหน
ขาวมากขาวมาก ไม่รู้ว่ากองนี้จัดไฟยังไงขาวขาว
ไม่ใช่ความคิดพี่นะโอ้โหโยเนี่ย เขาขาดตลอดเนี่ย เอา ยังไงอะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มีเขินไหมเวลาที่เขาตัดมา
เขินไหมก็อาจจะมีบ้างนะ
ใครเขินกว่ากัน
แต่เขินสุดน่าจะตอนถ่ายมากกว่าคือเราดูเราก็เขินแล้ว แต่ว่าตอนถ่ายเขินกว่า
เอออ่า ใช่เขินทั้งคู่แหละ
ใครเขินกว่ากัน
มันจะวัดกันยังไงอะครับ
ใช่อ่ะคือแค่ผมเป็นคนแสดงออกอารมณ์ชัด เฉยๆแบบก็คือแบบ
อ๋อเขาก็เออเขาเป็นคน
ใช่เขาจะนิ่งๆกว่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนดูก็อาจจะเห็นรู้สึกว่าผมเขินกว่าอะไรอย่างนี้
แต่จริงๆแล้วคือเขาเก็บทรง
เออจะเก็บทรงแล้วแหละ
อ่ะฝากแฟนๆหน่อยเพราะว่าดูได้ที่ไหนตอนกี่ตอนแล้วคะ
ครับก็ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องรักสาบสูญด้วยนะครับ on air ทุกวันพุธนะครับ 4 ทุ่มครึ่งสามารถดูสดได้ทางช่อง 3เลยครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดูสดไม่ทันนะครับหรืออยากดูย้อนหลังเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ YouTube AYU Entertainment Official นะครับก็จะลงเป็นเวอร์ชัน uncut หลังจากที่ on air สดช่อง 3 เสร็จเลยครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกับ 4 EP ที่เหลือกับซีรีส์ของเรานะครับ รักสาบสูญครับ
ไปดูกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับ